ที่ผมมาลองระบบใหม่นะ เป็นระบบท้าดวลนะ ผมเจอคุณอะไรยักษ์สีอ่ะ ผมเจอกับอะไรเนี่ย ตัวหมากที่เป็นแบบลูกอะไรก็ไม่รู้อะ ผมจะรีบผ่านนี้ไปให้ไวเพราะว่า มันมึนตานะครับ What the อ๋อเป็นเกมเร็วเหรอ5 นาทีเหรอ อืม น่าสนใจ คนนี้เก่งอยู่นะ คุณยักษ์สีเนี่ย นี่มัน ตึงอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับ เดินดีใช้ได้ ไม่ใช่ว่าจะชนะได้นะ อะไรเนี่ย my gosh กินก่อนนะเม็ด
Yep.
ผมประมาทไม่ได้นะเกมนี้เนี่ย ผมอาจพ่ายแพ้ได้นะ เขาเห็นเป็นคนที่เดินแท็กติกดีนะคุณยักษ์สีเนี่ย โอ้ตัวหมากประหลาดมากเลยนะระบบใหม่ของ หมากรุกไทยขั้นเทพนะ สมแล้วนะที่ชื่อขั้นเทพนะ มีอะไรแปลกๆมาให้ รับชมตลอด โอเค this is โอเค ผมขึ้นมานี่เพราะว่า เดี๋ยวมาเขาลงกับไมนี่ไง เติมมาแต่เกมเนี้ยที่ไปได้น้อยเพราะว่าคู่ต่อสู้ผมเก่งนะผมเจอสุดยอดเซียนอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย มันทำให้ผมต้องเดินอย่างตึงๆอ่ะ โอเค at least กินเหลือ โอเคผมเห็นไหมว่าตำแหน่งก็จะผิดเหลี่ยมนิดนึง การโคนเรือเห็นไหมเรือติดแล้ว ใช้งานไม่ได้สองตัวพร้อมกันเพราะว่า เราตึงไว้ ต้องดึงเรือออกไม่ได้นี่นะ เดี๋ยวเขาก็ชักโคนได้ ไปเลยดีกว่านะครับ กินให้หมด ง่ายที่สุด โอเค มันต่อม้าหนึ่งตัว เรียบร้อยนะครับ โอ้โหตึงนะเนี่ย โอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนี่ผมมาตองแต่ว่าลองระบบใหม่ของหมากรุกไทยขั้นเทพดูนะที่เขาให้เล่นตามเวลานะอันนี้ผมมีตำราผมด้วยนะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผมนะ มาขวาตีมาเทียมคู่กลางเล่ม1กับเล่ม2แล้วก็อย่างผมก็มีคอร์สด้วยนะถ้าซื้อพร้อมคอร์สก็ได้ส่วนลดแล้วก็ยังมีคอร์สแยกไปด้วยนะ เป็น
Yep.
ม้าขวาสู้ทุกรูปก็มีนะครับ
Yep.
ก็ชนะไปได้นะโอเค ผมมีแต้มท้าดวลนิดเดียวนะ
18 ชนิดอร่อยเต็มที่
โอ้โหเมื่อกี้ก็ บอกเลยว่า ตึงมากนะ คือเขาเล่นแบบจริงจังมากโอ้โห เดินเร็วด้วยนะเดินดีด้วยนะอาจจะเป็น มือเก่งๆใครสักคน ผมเจอกับเจ้าเวหานะ เมื่อกี้ผมชนะได้แค่แต้มเดียวเองเหรอเนี่ย ผมชนะคนมีตั้งแต่เกือบ100แต้มนะ โอ้ มันไม่ได้ตีง่ายนะผมบอกอะไรไว้ให้นะครับ อย่างนี้ยังยากอยู่นะครับเนี่ย สู้เราก็ยังเหนียวแน่นนะครับ แทงดีไหมเนี่ย เนี่ยต้องมีจังหวะนะถึงจะนะ เข้าไปแบบทำได้นะ ซึ่งยากเพราะคู่สู้เราต้องรับดีมากเลย เจอ defense 999นะ โอ้ อืม
U U.
โอ้ มันตอบไม่ตัวเดียวนะ ต้องเบียด อีกพอสมควร ม้าขยับไม่ได้เพราะเม็ดมันแทงลงไปได้นะ เมื่อกี้ผมน่ายกม้า พอเห็นแล้ว มีคนเก่งๆมาเล่นเยอะนะ ระบบเวลานี้ ขู่ลุกจนนะต้องเอาโคนถอย จนเรือลุก คุณเข้ามาในนี้แล้วกินม้ากินแล้วม้าชักแล้วเขาติดอยู่ในตรงนั้นเป็นเกมผมจะมีโอกาสชนะ จริงๆเรามีวิธีชนะอีกแบบนะ นี่เลย ล็อกกันแบบนี้เลย ผมว่าชนะเพราะว่าผมมีกลุ่มใหญ่เขากลุ่มเล็กเขาต้องลอยตัวนี้
ยุ ยุ
เฮ้ย ลุกคาด
Yeah.
โอ้โห อันตรายนะเนี่ย เขาสู้ขาดใจกันหมดเลยนะ สู้แบบ สุดใจขาดดิ้นอ่ะ ราวกับชิงเงินล้านอ่ะ ผมบอกเลย ตอนนั้นที่หมากเขาแพ้ไม่เหลือซากนะ
You. Yep.
โอ้โห อย่างตึงเลยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนของผมก็มาลงได้ลงสมัครเรียนได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ